สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย จากท่อนไม้ถูกขัดเกลาด้วยความรักจนกลายเป็นหุ่นไม้ที่มีชีวิต และออกผจญภัยสู่โลกกว้างเพื่อดิ้นรนและปกป้องคนที่รักกับพินอคกิโอ เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นและซาบซึ้งขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับณเมืองชนบทที่แสนห่างไกล ช่างไม้กำลังใช้เสียมแกะเศษชีสกินประทังชีวิต แต่มันก็ไม่พอให้ท้องอิ่มได้ เขาจึงไปที่ร้านอาหาร คือเขาหิวมาก แต่ก็ไม่มีเงินซื้อข้าว ช่างไม้จึงเสนอที่จะซ่อมเก้าอี้โต๊ะ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็ไม่ได้ชำรุด แต่เจ้าของร้านใจดีมาก เขาบอกช่างไม้ไม่ต้องซ่อมอะไรทั้งนั้น พร้อมกับนำอาหารมาเสิร์ฟให้ช่างไม้ได้กินจนอิ่มท้อง เวลาต่อมามีคณะละครหุ่นเชิด มาแสดงโชว์ที่เมืองนี้ ทันทีที่ช่างไม้เห็นหุ่นเชิด มันจุดประกายในใจเขาทำให้เขาอยากประดิษฐ์หุ่นเชิด เขาเดินทางมาขอท่อนไม้จากลุงเพื่อนบ้าน โดยลุงก็มอบท่อนไม้ที่สวยงามให้ สวยในระดับที่ช่างไม้เกรงใจที่จะรับมันไว้ จริงๆ แล้วมันมีเหตุผลที่ลุงให้ท่อนไม้ท่อนนี้ เพราะก่อนหน้านี้ไม้มันขยับคล้ายๆกับว่ามันเดินเองได้ ลุงคิดว่าไม้จะต้องมีผีสิงแน่ๆ เขาจึงยกไม้ท่อนนี้ให้ช่างไม้ด้วยความดีใจช่างไม้ไม่รอช้า เขาเริ่มแกะสลักหุ่นไม้ด้วยความปราณีต ในขณะเดียวกันเขาก็สังเกตเห็นว่าตรงส่วนอกของหุ่นไม้มีการขยับคล้ายกับมีหัวใจกำลังเต้น ช่างไม้ตกใจเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้หวาดกลัว ออกจะดีใจด้วยซ้ำเพราะเขาอยากมีลูกมานานแล้ว เขาตั้งชื่อหุ่นไม้ว่าพินอคกิโอ เขาป่าวประกาศไปทั่วว่าเขามีลูกแล้ว ช่างไม้ใช้ผ้าปูเตียง ผ้าผืนเดียวที่เขามีในบ้านทำชุดกับหมวกให้พินอคกิโอ เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปพินอคกิโอค่อนข้างดื้อเขาไม่เชื่อฟังพ่อหนีพ่อไปวิ่งเล่น แถมยังโดนหมาไล่เขมือบ เลยต้องวิ่งหนีกลับมาที่บ้าน เป็นเวลาเดียวกับที่มีใครบางคนเรียกชื่อเขา พินอคกิโอมองไปยังต้นเสียงแล้วก็พบกับจิ้งหรีดพูดได้ จิ้งหรีดบอกว่า เด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เป็นเด็กดื้อจะต้องพบเจอแต่เรื่องร้ายๆ แต่พินอคกิโอไม่สน เขาปาขอนใส่จิ้งหรีดจนโดนหน้า จิ้งหรีดร้องไห้ ส่วนพินอคกิโอก็เอาเท้าไปแหย่กองไฟเล่น และเผลอหลับไปแล้ว ไม่นานนักเขาก็ตื่นขึ้นแล้วก็พบว่าเท้าทั้งสองข้างถูกไฟเผาจนกุดไปแล้ว โดยคุณพ่อก็ปีนหน้าต่างเข้ามาช่วย ทีแรกคุณพ่อจะไม่ยอมทำเท้าใหม่ให้ เพราะพินอคกิโอสนมาก แต่ในที่สุดก็แพ้ลูกอ้อน พ่อทำเท้าใหม่ให้แล้ว แต่มีข้อแม้ว่าพินอคกิโอจะต้องไปโรงเรียนตั้งแต่วันพรุ่งนี้ พ่อยอมแลกชุดคลุมกับเสื้อกั๊กอันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายกับหนังสือเรียน เพื่อให้พินอคกิโอได้เรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆเขา ระหว่างทางไปโรงเรียนพินอคกิโอเหลือบไปเห็นคณะละครหุ่นเชิด เขาสนใจมาก พินอคกิโอรอจังหวะที่คุณพ่อเดินกลับบ้านแล้วหนีออกจากโรงเรียนแล้ววิ่งไปดูหุ่นเชิด เขาเอาหนังสือเรียนที่พ่ออุตส่าห์ซื้อให้ไปขายถูกๆแค่4 เหรียญเพื่อเอาเงินไปจ่ายค่าเข้าชมละครหุ่นเชิด หุ่นไม้บนเวทีจำเป็นต้องมีสายชักจึงจะขยับได้ แตกต่างจากพินอคกิโอที่ดูเป็นหุ่นไม้มีชีวิตเหล่าหุ่นเชิดแค่อยากจะกอดพินอคกิโอ แต่เมื่อเจ้าของคณะละครหุ่นเชิดเห็นเขา จึงถือโอกาสจับตัวพินอคกิโอไปแล้ว ต่อมาในเย็นวันนั้น คุณพ่อมารับพินอคกิโอ แต่คุณครูก็บอกว่าไม่พบเด็กที่มีรูปร่างเหมือนหุ่นไม้มาเรียนในวันนี้ คุณพ่อเดินถามชาวบ้านไปทั่ว จนได้รู้ว่าพินอคกิโอเอาหนังสือเรียนมาขาย และเอาเงินไปดูละครหุ่นเชิด และในตอนนี้คณะละครหุ่นเชิดออกจากเมืองไปแล้ว คุณพ่อรู้ได้ทันทีว่าพินอคกิโอจะต้องโดนคณะละครหุ่นเชิดจับตัวไปแน่ๆ แม้จะต้องข้ามน้ำข้ามทะเล คุณพ่อก็จะตามไปช่วย อีกด้านหนึ่งลุงเจ้าของคณะละครหุ่นเชิด สั่งให้โยนพินอคกิโอลงไปในกองไฟร้อนๆ เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงย่างเนื้อ พินอคกิโออ้อนวอนคุณลุงได้โปรดอย่าฆ่าผม เพราะพ่อของผมจะต้องเสียใจมาก ดูคุณลุงก็ไม่ได้ใจร้ายอย่างที่คิด เขาใจอ่อนและยอมไว้ชีวิตพินอคกิโอ วันรุ่งขึ้น คุณลุงมอบทอง5 เหรียญให้พินอคกิโอ และฝากคำขอโทษถึงคุณพ่อ พินอคกิโอบอกลาเหล่าเพื่อนๆหุ่นเชิด และออกเดินทางกลับไปหาคุณพ่อ ระหว่างทางพินอคกิโอบังเอิญเจอชายสองคนนี้ เขาคือจิ้งจอกเจ้าเล่ห์กับเจ้าแมว ทันทีที่จิ้งจอกเห็นทองคำมันก็บอกว่า หากพินอคกิโอเอาทองคำไปฝังดินและรดน้ำ ไม่นานนักทองคำก็เติบโตเป็นต้นไม้ทองคำและออกดอกออกผลเป็นทองคำจำนวนมาก คือพินอคกิโอก็เหมือนเด็กที่เพิ่งลืมตาดูโลก เขายังอ่อนต่อโลก และเขาเชื่อสิ่งที่แมวกับจิ้งจอกพูด จิ้งจอกสัญญาว่าจะพาไปปลูกต้นไม้ทองคำ แต่ก่อนอื่นขอแวะกินอาหารที่โรงแรมและนอนพัก และจะพาไปปลูกต้นไม้ทองคำในวันรุ่งขึ้น ในกลางดึกขณะที่กำลังนอนพัก ลุงเจ้าของโรงแรมก็มาเรียก ลุงบอกว่าเจ้าแมวกับจิ้งจอกล่วงหน้าไปก่อนแล้ว และเขาสั่งให้พินอคกิโอจ่ายค่าอาหารกับค่าห้องพักด้วย ในตอนนี้พินอคกิโอเหลือทอง4 เหรียญแล้ว โดยจิ้งหรีดพูดได้ก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เขามาเพื่อเตือนพินอคกิโอให้กลับบ้านซะ เพราะคุณพ่อกำลังรออยู่ที่บ้าน แต่พินอคกิโอไม่เชื่อ และยืนยันที่จะไปหาแมวกับจิ้งจอก พินอคกิโอเดินไปในความมืด ทันใดนั้น โจรสองคนก็โผล่มา พวกมันพยายามชิงทองจากพินอคกิโอ เขาวิ่งหนีสุดชีวิต เขาอมทองคำไว้ โจรจึงชิงทองไปไม่ได้ เพราะกลัวจะโดนกัดนิ้ว พวกมันจึงจับเขาแขวนคอ แต่แม้จะรออยู่นานมาก พินอคคิโอก็ไม่ตายสักที นั่นก็เพราะเขาเป็นหุ่นไม้ตายไม่ได้ ไม่รู้สึกเจ็บโดยซ้ำ โจรรออยู่นานมาก จนพวกมันเผลอหลับไปแล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีคนมาช่วยพินอคคิโอ ชายคนนี้คือเมโดโร อาชาของนางฟ้า เขาพาพินอคคิโอกลับมาที่บ้านของนางฟ้า นั่นทำให้พินอคคิโอได้เจอกับนางฟ้าและคุณหอยทาก จากการสู้กับโจรเมื่อคืนนี้ทำให้พินอคคิโออ่อนเพลียมาก แต่เขาก็ไม่ยอมกินยา นางฟ้าจึงขู่ว่าหากยังดื้อจะสั่งให้สัปเหร่อเอาใส่ลงและเอาไปฝังซะ นั่นจึงทำให้พินอคคิโอยอมกินยาแต่โดยดี เวลาต่อมาเมื่อเขาหายดีแล้ว นางฟ้าจึงถามว่าเป็นไงมาไงจึงโดนพวกโจรตามล่า อย่างที่บอกครับ หากเป็นเด็กพินอคคิโอก็เป็นเด็กที่ดื้อมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกนางฟ้ามีแต่คำโกหกไม่มีความจริงเลยสักนิด มันส่งผลให้จมูกของเขาค่อยๆยาวขึ้น จนในที่สุดมันก็ยาวมากๆทำให้พินอคคิโอรู้ว่าหากโกหกจมูกก็จะยาวแบบนี้ เมื่อเขาสำนึกผิดแล้ว นางฟ้าจึงสั่งให้เหล่านกมาจิกจมูก จนจมูกกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ พินอคคิโออยู่เล่นกับนางฟ้า วันแล้ววันเล่า จนนางฟ้าแน่ใจว่าพินอคคิโอน่าจะหายดีแล้ว และคุณพ่อจะต้องรอเขาอยู่แน่ๆ นางฟ้าจึงสั่งให้พินอคคิโอกลับบ้านไปหาพ่อ ระหว่างทางกลับบ้านพินอคคิโอก็เจอแมวกับจิ้งจอกอีกแล้ว ผมลืมบอกทุกคนไปว่าโจรสองคนที่จับพินอคคิโอแขวนคอเมื่อตอนต้นเรื่องก็คือแมวกับจิ้งจอกนี่แหละครับ ทั้งคู่ใช้แผนเดิมอีกแล้ว คือบอกให้พินอคคิโอนำทองไปฝัง มันจะได้โตขึ้นเป็นต้นไม้ทองคำต้นยักษ์ ทั้งคู่สั่งให้พินอคคิโอไปตักน้ำมารดน้ำต้นไม้ แต่เมื่อกลับมาก็พบว่าแมวกับจิ้งจอกไม่อยู่แล้ว แถมเหรียญทองก็โดนขโมยไปด้วย แม้จะรู้ว่าถูกหลอกแต่พินอคคิโอก็ไม่มีทางเลือก เขาออกเดินทางข้ามวันข้ามคืน จนในที่สุดก็กลับมาถึงบ้าน แต่เพื่อนบ้านก็บอกว่าตอนนี้พ่อไม่อยู่บ้าน เพราะพ่อออกตามหาพินอคคิโอ ตอนนี้คงเดินทางข้ามทะเลไปตามหาถึงอเมริกาแล้ว พินอคคิโอได้ยินดังนั้นจึงไม่รอช้า เขากะจะว่ายน้ำไปตามหาพ่อ แต่พินอคคิโอก็โดนคลื่นซัดจนลอยมาเกยตื้น ก่อนที่จะถูกใครบางคนช่วยเอาไว้ เป็นอีกครั้งที่นางฟ้าช่วยชีวิตพินอคคิโอ วันเวลาผ่านไปไม่นานมาก แต่นางฟ้าในตอนนี้กลับโตเป็นสาวแล้ว พินอคคิโอใฝ่ฝันอยากจะเป็นมนุษย์ และโตเป็นหนุ่มบ้าง โดยนางฟ้าสัญญาว่าหากพินอคกิโอเป็นเด็กดีละก็ นางฟ้าจะยอมเสกให้เขากลายเป็นมนุษย์ พินอคกิโอจึงไปโรงเรียนตามคำขอของนางฟ้า แต่ไม่ทันไรเขาก็แอบโดดเรียนไปเล่นกับเพื่อน พินอคกิโอคงคิดว่านางฟ้าไม่รู้ แต่นางฟ้ารู้และเธอโกรธมาก หากพินอคกิโอยังเกเรแบบนี้ นางฟ้าจะไม่ให้อภัยและไม่ยอมให้เข้าบ้าน แต่พินอคกิโอก็ยังไม่สำนึก เขาติดเพื่อนมาก ทั้งคู่พากันหนีออกจากบ้าน โดยเพื่อนบอกว่าจะมีคุณลุงมารับไปยังดินแดนมหัศจรรย์ เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยของเล่น ไม่ต้องเรียนหนังสือ ไม่ต้องทำงาน จะได้เล่นสนุกไปตลอดชีวิต เมื่อได้ยินดังนั้น พินอคกิโอจึงตกลงที่จะไปด้วย เป็นอีกครั้งที่พินอคกิโอทำให้นางฟ้าผิดหวัง เขาและเด็กคนอื่นๆ เดินทางมาถึงดินแดนมหัศจรรย์ และเล่นสนุกกันอย่างเต็มที่ มีทั้งสไลเดอร์ มีสวนน้ำ มีของเล่นนับไม่ถ้วน ทุกคนสนุกกันตั้งแต่เช้ายันค่ำจนถึงเวลานอนแล้ว แต่วันรุ่งขึ้นมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเหล่าเด็กๆ รวมถึงพินอคกิโอด้วย ทุกคนกำลังกลายเป็นลาอย่างช้าๆ ทั้งอวัยวะ ทั้งเสียงร้อง เด็กทุกคนกลายเป็นลาไปแล้ว ที่จริงแล้วลุงคนนี้ก็คือพ่อมด คงมีเวทมนต์บางอย่างอยู่ในสระน้ำที่เด็กๆเล่น เด็กทุกคนกลายเป็นลาที่พูดไม่ได้ โดยพ่อมดขายพินอคกิโอให้เจ้าของคณะละครสัตว์คนนี้ พินอคกิโอถูกบังคับให้แสดงในคณะละครสัตว์คืนแล้วคืนเล่า ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา คงมีเพียงนางฟ้าเท่านั้นที่รู้ นางฟ้ามองพินอคกิโอด้วยใบหน้าที่โศกเศร้า พินอคกิโอถูกบังคับให้แสดงโชว์จนบาดเจ็บ และไม่สามารถแสดงต่อได้อีกแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะเก็บลาพิการไว้ให้เปลืองฟางแห้ง เจ้าของคณะละครสัตว์จึงจับพินอคกิโอถ่วงน้ำ เป็นอีกครั้งที่นางฟ้ายื่นมือเข้ามาช่วย นางฟ้าลบล้างคำสาปของพ่อมดทำให้พินอคกิโอกลับคืนร่างเดิมแล้ว พินอคกิโอว่ายน้ำต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีปลาปีศาจขนาดใหญ่ยักษ์กำลังว่ายตามเขา รู้ตัวอีกทีพินอคกิโอก็โดนมันเขมือบเข้าไปแล้ว ในท้องของปลาปีศาจเต็มไปด้วยสิ่งของที่มันเขมือบเข้ามา หนึ่งในนั้นคือปลาทูน่า ปลาทูน่าบอกว่าไม่มีทางหนีออกไปจากท้องของปลาปีศาจได้ ควรทำใจยอมรับและรอโดนย่อย แต่พินอคกิโอไม่ยอมแพ้ เขาเดินลึกเข้าไปในท้อง และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พินอคกิโอเจอคุณพ่อทั้งคู่ดีใจมาก เพราะทั้งคู่คงไม่คิดว่าจะมาเจอกันในท้องปลาแบบนี้ โดยปลาปีศาจมันกำลังนอนพัก เป็นโอกาสเดียวที่จะหนีออกไปได้ สองพ่อลูกตะเกียกตะกายออกมาจากปากเจ้าปลายักษ์ พินอคกิโอพยายามว่ายน้ำสุดชีวิต แต่เขาเหนื่อยมากและกำลังจะจมแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่ปลาทูน่าโผล่มาและบอกให้พินอคกิโอจับเขาไว้ ด้วยความช่วยเหลือของปลาทูน่าสองพ่อลูกจึงรอดชีวิตและกลับขึ้นฝั่งได้สองพ่อลูกเดินไปเรื่อยๆจนไปเจอบ้านร้างทั้งคู่จึงหยุดพักที่นี่ pinocchio เป็นหุ่นไม้เขาไม่ต้องกินอะไรก็อยู่ได้แตกต่างจากคุณพ่อที่เป็นมนุษย์พ่อเหนื่อยและหิวมากพินอคกิโอจึงไปขอนมจากชาวบ้านแต่ลุงคนนี้ก็บอกว่าหากไม่มีเงินซื้อก็ต้องทำงานแลกพินอคกิโอจึงทำงานเพื่อแลกนมไปให้คุณพ่อวันแล้ววันเล่าพินอคกิโอทำงานหาเงินเลี้ยงพ่อแม้จะไม่สุขสบายนักแต่สองพ่อลูกก็อยู่กันได้พินอคกิโอทำงานหนักจนร่างกายที่ทำจากไม้เริ่มแตกร้าวแต่คุณพ่อก็หมั่นดูแลและคอยซ่อมแซมให้วันหนึ่งในขณะที่กำลังทำงานนางฟ้าก็ปรากฏตัวอีกครั้งนางฟ้าคอยเฝ้าดูพินอคกิโอแม้จะเคยทำผิดมามากแต่ในที่สุดพินอคกิโอก็คิดได้และเป็นเด็กดีคอยทำงานหาเงินดูแลพ่อมันพิสูจน์แล้วว่าพินอคกิโอสมควรได้เป็นมนุษย์ด้วยพลังของนางฟ้าจากหุ่นไม้เก่าๆเต็มไปด้วยรอยแตกรอยร้าวในตอนนี้พินอคกิโอกลายเป็นมนุษย์แล้วเขาดีใจมากและรีบกลับบ้านไปหาพ่อและเรื่องราวการผจญภัยของพินอคกิโอก็ได้จบลงแล้วก็จบกันไปแล้วครับกับพินอคกิโอเพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบังและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปและถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย